สัปดาห์ หรืออย่างไรไม่แน่ใจนะคะ เห็นให้กันเสมอค่ะ พูดลิ้นพันกันแล้ว เริ่มหอบเลยค่ะ เริ่มหอบ <laughs> ก็เดินมาครึ่งชั่วโมงนะ32 นาทีนะก็ครึ่งชั่วโมงกว่าๆนะที่ยังไม่ผ่านแล้วก็ เพื่อนที่กำลังขยับขยายให้ช่องได้เติบโต อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ อาจารย์ สวัสดีค่ะ สดใสในยามเช้า กำลังใจจากเพื่อนๆนะคะ มีเวลามี อาจารย์เปรมตอบกลับ พี่บุญแสนสวัสดีครับ น่าจะทักทายทุกๆคนนะครับ ก็อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ บรรยากาศบ้านๆนะคะ ก็ ยกเป็น นกหลากชนิดหลากพันธุ์ นกกาน้ำ เสียงนก ทำนาทั้งนาปีและนาปรัง เนาะ ขี้เหล็กก็มีให้กินเรื่อยๆเนาะ พอพูดเรื่องอาหารก็วัยเราก็อะไรที่ขมๆอ่ะ ก็มาแล้วแหละ แต่ว่า มันอยู่ที่จังหวะเนาะ สวยค่ะสวย น้องหนุ่มถ่ายภาพได้สวยขึ้นนะด้วยความมั่นใจ สายตา นานพอสมควรนะคะ อาจารย์ก็แนะให้ไลฟ์สดวันละ25วันละ45 นาทีค่ะ ทางนี้ก็ ลงมาแบบโปรยๆเนาะเพราะว่าเขาบอกว่าพายุเข้าหรืออะไรสักอย่าง แต่ว่าสตูลเมื่อวานก็ทางนี้ก็ลงมาแบบ ดีแล้วก็ ตากในร่มก็แห้งแหละนะ เมื่อวานก็ทั้งวันเลยเนาะทั้งวัน ก็ ไปเยี่ยมไปเยือนกันนะ จะได้ ผูกมิตรผูกสัมพันธ์กันไว้ให้แน่นแฟ้นเหมือนเดิมเยอะๆเนี่ยชอบดูอาหารอีสานเนาะชอบดูตั้งแต่สมัยที่ยังไม่เปิดโหมดนะ ดู เห็นอุดรมีสวนยางใหญ่โตเลยนะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ น้องบุญนะน้องบุญถ้าน้องบุญไม่มาหาเราก็ไม่ค่อยเห็นนะ สวัสดีค่ะ ทุกๆคนรอบห้องค่ะ ก็ ลงคลิปไปเรื่อยๆนะคะ น้องบุญยิสาก็ นาทีครบ ก็หลายคนก็สู้กันสุดชีวิต เพื่อที่จะให้ผ่าน stream นะ มืดมืดมาแล้วน้อง มืดมืดมาแล้วเตรียมตัวจะซักผ้าก็รีบซัก ซะก่อนนะ ปั่นให้แห้ง ก็หลายบ้านก็รอกรอกใบสมัครอยู่ตอนนี้นะคะวันนี้ก็ลุ้นอยู่นะคะลุ้นคุณแม่นะคะ ขอให้คุณแม่ราบรื่นทุกๆคนนะคะ พัทลุงเป็นอู่ข้าวอู่น้ำนะ พัทลุงถ้าพูดถึงเขาเรียกอู่ข้าวอู่น้ำของ ภาคใต้นะ อู่ข้าวอู่น้ำมีสอง เสียงธรรม ว่าคลิปธรรมชาติหรือว่าคลิปภูเขาท้องป่าเขาป่านาเลเนี่ย ก็ ส่วนมากก็จะเป็น ที ขอบคุณ2 ล้านดวงตาที่ดูอยู่ค่ะ ค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับ ได้ค่ะอาจารย์ขอบคุณมากค่ะอาจารย์เปรมสุวรรณกุฏนะคะสู้ไปด้วยกันค่ะทุกๆบ้านทุกๆช่องนะคะ บ้านที่ตามล่าหานาทีเก็บนาทีอยู่ก็ขอ เสียงธรรม สดใสในยามเช้า น่ากินจริงๆนะน่ากิน ยิ่งได้ข้าวเหนียวใหม่เนาะ ค่ะน้องบุญยิสาตอบกลับอาจารย์เปรมสุวรรณกูฏสวัสดีค่ะ ก็ทักทายกันได้ค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ นี้ก็ หลายๆบ้านก็ ผ่าน stream แล้วก็ พี่น้องชาวเรียวเราก็เป็นพี่เป็นน้องกันอยู่แล้วนะคะเป็น partner เป็นคนที่ทำงานอยู่บริษัทเดียวกันนะคะ ขึ้นไปหาไม่ได้เข้าไปหานะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆบ้านนะคะไม่ว่าบ้านที่ผ่านแล้วหรือว่ายังไม่มา3 วันแล้วนะ เครื่องมันร้อนแล้วก็ ชาร์จแบตไม่เข้านะ ชาร์จแบตไม่เข้าบางทีไปทำงานมาดีแล้วก็ ตากในร่มก็แห้งแหละนะ เมื่อวานก็ทั้งวันเลยเนาะทั้งวัน ก็ที่น้องนั่งอยู่ตรงเนี้ย มันจะมีมันอยู่มัน แล้วก็ ข้าวจี่ร้อน ยังกินอาหารได้อร่อย ยังสัมผัสลมหนาวได้อย่างมีความสุข ลงมาแล้ว ท้องฟ้าสวยงามนะคะ แปลกแยกแตกต่างไปในทุกๆวันนะ ก็เผามันโชว์นะคะ ยั่วเรา โอ้โห บรรยากาศมันเข้ากันนะคะ บรรยากาศมันเข้ากันมากเลย อรุณสวัสดิ์ค่ะ ฟังเสียงนก ดูท้องฟ้า สตูลวันนี้อากาศดีค่ะ ทั้งเรไรทั้งนก ออกมา วันนี้ก็รอฟังข่าวดีนะคะ ฟังข่าวดีจาก นะคะ ส่วน ที่ระบบส่งมาให้หน้าฟีด ก็มืดๆมาแล้วเนาะ มืดๆมาแล้วเตรียมตัวจะซักผ้าก็รีบซัก ซะก่อนนะ ปั่นให้แห้ง บางอย่างมันก็รกเฟซเราเราก็ต้องไปเคลียร์นะ สู้ๆไปด้วยกันค่ะคุณเพื่อนเกษตร มีทางนี้ก็ ลงมาแบบโปรยๆเนาะเพราะว่าเขาบอกว่าพายุเข้าหรืออะไรสักอย่าง แต่ว่าสตูลเมื่อวานก็ทางนี้ก็ลงมาแบบ เขาเรียกใบสมัครค่ะ ที่ก็บอกวัน วันนี้แม่ทองปูนสีมาศน่าจะ สีปานหรือว่าสีมาศน่าจะได้กรอกข้อมูลนะ ส่วนมากก็จะเป็นคนในเมืองนะคะ สวัสดีน้องบุญจ้า น้องบุญกำลังรับชมอยู่นะคะ สวัสดีค่ะแม่ทองปูนนะคะ แม่ทองปูนก็เจอกรณีเดียวกัน ก็ช่วงนี้รู้สึกว่า มีน้องๆดูเนาะตอนนี้เราก็ดูเพื่อนๆเรากินอาหารอีสานกับผักเยอะๆเนี่ยโอ้โห คุยผ่าน คง เช้าๆได้มาทักทายเจอกัน ไม่รู้เวียนหัวไหม สตูลวันนี้อากาศดีค่ะ ทั้งเรไรทั้งนก ออกมากันค่ะ เพราะว่าการเก็บนาทีก็เป็นการพิสูจน์ความอดทนนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ วันนี้ดูเหมือนกับจะมีฝนเนาะแต่ไม่แน่ใจว่า ตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ พัทลุงตกไหมเมื่อวานคะ ขอบคุณน้องบุญยิสาค่ะ น้องบุญยิสาบอกว่า ขอตัวเตรียมตัวลูกไปโรงเรียนก่อนนะคะ ได้ค่ะน้อง ได้ค่ะ ผ่านมา ย้อนคืนให้แก้ไข ค่ะ ข้าวจี่ ข้าวเหนียวหอมๆนะพี่เนาะ <laughs> พี่บุญแสนทำคลิปกินข้าวจี่หรือยัง ทุกๆคนนะคะ เพื่อนนะคะ ดูคลิปเราไม่ได้ดูเฉยๆเนาะ เราก็ได้เรียนรู้ว่าอ๋อบ้านเพื่อนวิถีชีวิตเขาอยู่แบบนี้แบบนี้นะคะมันก็ต่างกันนะ บางมุมมันก็ต่างกัน ฝั่งสตูลมันจะมีภูเขายาว หลังกันมานะคะ เขาจะตรวจสอบ2 สัปดาห์เหมือนกันหมดเลยพี่ เหมือนกับว่าน้อง ก็ไลฟ์สดยืนยันตัวตนคือเก่าเลยค่ะ มะนังนะคะมาถึงมะนังสามแยกนิคม มะนัง เทือกเขาเดียวกัน แต่ว่า บรรยากาศ